หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ เราจะมาพูดถึงพี่คำเพียร พี่คำเพียรนะคะ เป็นตัวเล็กๆเหมือนกัน แต่พี่คำเพียรนี่ก็เป็นคนขยัน จะพูดน้อยนะคะ ไม่ค่อยพูด แต่ว่าทำงานนี่ตั้งใจมากนะคะ ขยันนะคะ ตั้งใจมาตลอด ตั้งแต่อยู่ OPD มาเนี่ย เจอพี่คำเพียรเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนขยันนะคะ แล้วก็อดทนสู้งานตลอดนะคะ เป็นที่รักของน้องๆทุกคนนะคะ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่พี่เขาเกษียณไป แต่ว่าก็ดีใจพี่ก็จะได้อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับหลานนะคะ คือพี่เขามีหลานนะคะ ก็คงไม่เหงานะคะ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนน้องนุ่งได้นะคะ มีอะไรก็โทรหากัน แวะมาหากันได้นะคะ รักพี่คำเพียรนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยยุพีพร เป็นพี่ที่น่ารักมาก เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ต่อยหนักนะคะ คำว่าต่อยหนักก็คือพี่เขาขยันมาก เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะใน OPD สูเลย หาใครที่ไหนจะเทียบเทียมไม่ได้อีกแล้ว เป็นคนที่ขยันมากๆ เป็นที่รักของน้องๆทุกคน ตั้งใจทำงานมาตลอด รู้สึกเสียดายนะคะ ที่พี่เกษียณไป แต่ก็ดีใจว่าต่อไปพี่ก็จะได้พักผ่อนแล้ว จะได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ความดีต่างๆนะคะ ความมีน้ำใจ ความน่ารักของพี่ๆที่มีต่อพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ คือพวกเรา OPD ทุกคนเนี่ยจะขอจดจำไว้นะคะ มาเยี่ยมกันบ่อยๆนะคะ พี่อ้อย แต่ไม่ได้มาเยี่ยมในฐานะคนไข้ เราก็มาเยี่ยมกันในฐานะพี่น้อง มีอะไรก็โทรหานะคะ พี่อ้อยนะคะ รักพี่อ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนของ OPD นะคะ ในการกล่าวถึงพี่อ้อยกับพี่คำเพียร ทำคลิปวันที่โนรูมา สำหรับป้าอ้อยพี่อ้อยกับพี่คำเพียรนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงสุด ในเรื่องของการช่วยเหลือคุณหมอ ในห้องตรวจสูตินรีเวชนะคะ ไม่อยากให้ไปไหนเลย อยากให้อยู่ด้วยกัน แต่ ก็เป็นไปตามวัฏจักรนะคะป้าหรือพี่ๆก็ต้องไปดำเนินชีวิตในวัยหลังอายุ 60 แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาส ก็ขอให้แวะเวียนมาเยี่ยมน้องๆบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าหากว่ามีอะไรที่น้องๆ สามารถที่จะทำให้ทำแทนหรือให้การดูแลช่วยเหลือได้ เราก็เหมือนเดิมนะคะ โทรมาเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกคนยินดีที่จะให้การ ให้ความรักและความอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยยุพีพร พี่คำเพียรมีบุญนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ ที่พี่ๆจะได้จากพวกเราไปนะคะ เนื่องในวาระเกษียณอายุราชการของพี่ๆนะคะ ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ60 ปีคุณความดีไม่ลืมเลือนนะคะ วันนี้ก็ได้มาอัดคลิปถ่ายให้ดูบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ ที่ร้านกาแฟกลางน้ำนะคะ ซึ่งน้ำได้เข้าไปยึด ร้านกาแฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็อยากจะให้ พี่น้องชาว OPD ได้เห็นบรรยากาศนี้นะคะ ก็พี่อ้อยพี่เพียรอย่าลืมกันเด้อพี่อ้อยก็มาขายของอยู่ที่ OPD อีกเรื่อยๆทุกวันนะคะ ให้น้องได้กินอาหารนะคะ แล้วก็พี่คำเพียรก็กลับไปดูแลหลานเนาะเลี้ยงหลานหลานแฝดน่ารักทั้งสองคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำอาหารอร่อยๆมาให้พวกเรากินนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยพี่คำเพียร สองสาวแห่ง OPD สู ผู้ชำนาญการช่วงล่าง เดินทางถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ขอให้พี่ๆมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง แวะเอาขนมมาฝากน้องๆบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลื มเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำเพียรมีบุญค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 40 ปีแล้วนะคะ ที่ดิฉันได้มาทำงานที่โรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจและสุขใจมากๆค่ะ ที่ได้รับแต่สิ่งดีๆ ที่มีให้กันตลอดมา ดิฉันขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ได้ร่วมงานกันมาถึงวันนี้ สุขใดไหนจะเท่าเรารู้ใจกัน ขอขอบคุณมากๆค่ะ
40 ปีที่ก้าวย่างเข้ามาในโรงพยาบาลแห่งนี้ แล้วก็ 28 ปีที่อยู่ใน OPD รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจอบอุ่น แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> รู้สึกว่าดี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 ค่ะ อะไรอะไรก็ดีที่ OPD โรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ ขอบคุณค่ะ รักและคิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน